เดี๋ยวไปดูแปลงสลัดกันนะครับไม่ใช่แปลงสลัดสิ ต้นอ่อนของสลัดนะครับ ก็เดี๋ยวผ่านทิวมะเขือนี้ก่อน มะเขือนี้เริ่มเป็นดอกแล้วเพื่อนๆ ปลูกนี่แบบโอ้ย <laughs> ไม่มีอนาคตจริงๆนะมะเขือเนี่ย ก่อนหน้านี้นะผมทำคลิปมะเขือ คลองเข้น้อยฟาร์มชาแนลสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อากาศสดใสมากนะครับ ปลายฝนต้นหนาวนะครับ วันนี้ก็นี่แหละมาอยู่ที่ฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้มีสาระดีๆมาฝากอีกแล้วเพื่อนๆ สาระดีๆนู่นอยู่ตรงหน้านู่นแหละ เดี๋ยวน้องพีทพาไปเราเหมือนเดิม วันนี้เราเปิดคลิปด้วยวิวมุมนี้บ้างนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ต้นสุพรรณิการเพื่อน ช่วงหน้าแล้งสวยมาก ดอกเหลืองสะพรั่ง อันนี้ผมพอดีผม เด็ดยอดเข้าไปเขาแตกเป็นพุ่มนะครับ ทรงพุ่ม เดี๋ยวเราจะเข้าไปทักทายคนที่จะนำพาเราไปสู่สาระดีๆของวันนี้กันดีกว่า ก็เดี๋ยวไปถามเขาว่าวันนี้เราจะคุยเรื่องอะไร น้องพีชสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทำอะไรอยู่เอ่ย
ถางหญ้า
เก็บหญ้านะครับ เก็บหญ้า เดี๋ยววันนี้สาระของเราก็คือจะคุยเรื่องการปลูกสลัดใช่ไหม
สลัดครับ
สลัดเดี๋ยวเราแยกทำเป็น2ตอนนะพีท เราจะใช้ว่าสลัดอินทรีย์
ใช่ครับ
The Series <laughs> The Series เพราะว่าเดี๋ยวเราไปทำเป็น2ตอนนะพีทเนาะ
The Series ครับ
ก็เดี๋ยววันนี้จะเริ่มตั้งแต่การเตรียมดินเลยเนาะ แล้วก็พาไปดูต้นอ่อนนะครับ
ครับผม
พาไปดูต้นอ่อนของสลัดที่น้องพีทเพาะไว้หลายวันแล้วเนาะ ยังไงเดี๋ยวน้องพีทจะสรุประยะเวลาในการเริ่มต้นเพาะอะไรยังไงตั้งแต่แรกเลยเนาะพีทจนถึงขั้นตอนการเตรียมดิน
ครับ
เพราะฉะนั้นซีรีส์แรกหรือว่าตอนแรกเนี่ยก็อาจจะจบอยู่ที่การเตรียมดินจนถึงวันที่เอาสลัดมาปลูกนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะบอกสโคปคร่าวๆว่าประมาณนี้นะครับ แต่ก่อนหน้านี้เดี๋ยวคุยกันก่อนนี้ อันนี้อะไรกำลังน่ารักเลยน้องพีท
กะหล่ำครับ
กะหล่ำปลี อายุประมาณ ลงไปได้ประมาณกี่เดือนละ
เกือบเกือบเดือนแล้วครับ
เกือบเดือนแล้วเนาะเกือบเดือนละ แต่ถ้ามันไม่โดนฝน ไม่โดนพายุ มันจะโตกว่านี้ไหมพีท
โตกว่านี้
น่าจะโตกว่านี้เนาะ นี่น้องพีทใส่ปุ๋ยไปกี่รอบแล้วเนี่ย ฉีดพ่นทุก 3-5 วันเนาะฮอร์โมนจันด่วนนะเพื่อน
ใช่ครับ จานด่วน
นมหมักหรือว่าฮอร์โมนไข่อะไรก็ได้นะเพื่อนนะ ตัวไล่แมลงด้วยนะครับ ช่วยเขาด้วย แล้วก็ ใส่ปุ๋ยทางดินไปรอบนึงเนาะพีท
รอบหนึ่งแล้วครับ
แต่เห็นน้องพีทเอาไอ้นี่มาวันเนี้ย
ปุ๋ยกาแฟ
ปุ๋ยกาแฟก็คือกากกาแฟใช่ไหม
ใช่ครับ
กากกาแฟที่เราจะหมักเอา เพื่อที่จะเอาน้ำให้เป็นฮอร์โมน หรือว่าจุลินทรีย์กาแฟนั่นแหละ จุลินทรีย์น้ำหมักกาแฟ
กากกาแฟ
ซึ่งจะให้ไนโตรเจน แล้วกากกาแฟเขาอะเราก็มา วางเป็นปุ๋ยทางดิน
ใช่ครับ
ตัวนี้สารอาหารเยอะนะเพื่อนๆเนาะ
หยอดหยอด
เขาจะให้ตัวไนโตรเจน หรือว่าเขาเรียกว่ายูเรียแหละเพื่อนๆ แต่มันอ่อนมากเนาะ แต่มันก็ไม่มากนะ <laughs> ถือว่าเยอะนะสำหรับอินทรีย์อะสำหรับอินทรีย์ถือว่าเยอะนะ แล้วตัวกาแฟเนี่ย ก็อย่างที่บอกคลิปเก่าๆแหละ เขาจะมีสารอาหารตัวอื่นด้วย มีคาร์บอนด้วยอะไรด้วยในนั้นนะเพื่อนๆนะ แต่ยังไงนี่จากแปลง กะหล่ำปีด้านนี้ แล้วก็ด้านหลังเป็นอะไรนะบรอกโคลีไหม
บรอกโคลี
บรอกโคลีอ่ะดูบรอกโคลีหน่อย ก่อนที่จะไปดูแปลงสลัดกัน นี่เพื่อนๆย่าลุกหน่อยนะ เดี๋ยวกำลังจะเก็บนี่กำลังดูดีดูดีมีอนาคตมา <laughs> เอ้าตรงกลางนี่เป็นอันนี้ข้าวโพดอะไรอ่ะ
ข้าวโพดเทียนครับ
ฝั่งนี้ข้าวโพดเทียนด้านหลังน้องพีทล่ะ
ข้าวโพดอัญชันครับ
ที่ในแปลงกระหล่ำเป็นข้าวโพดอัญชัน แต่ฝั่งนี้ฝั่งขวาของเพื่อนๆนะเป็นข้าวโพดเทียนนะครับอ่ะหัวม้วน <laughs> หัวม้วนหัวคลิป เดี๋ยวเราพาไป หาตัวเด่นของคลิปนี้กันนะครับ ก็คือสลัดเนาะว่าด้วยเรื่องสลัดเดี๋ยวเราไปเจอกันที่แปลงสลัดนะครับ มาเริ่มที่แปลงสลัดเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เตรียมดินนะครับ วิธีการเตรียมดินก็ เก็บหญ้าออกอะไรออกให้หมดอย่างเงี้ยนะครับ เก็บหญ้าออกให้หมด นะครับ เก็บหญ้าออกให้หมดอย่างนี้ เสร็จจากนั้นก็น้องพีทก็จะทำการพลิกหน้าดินน้องพีทเนาะ เพราะก่อนหน้านี้มันเป็นฤดูฝนเนาะ
ใช่ครับ ครับ
เราจะพลิกขึ้นมาตากแดดซะหน่อยนะพีท
ใช่ครับ
ให้เขาแห้งนะครับ 2-3 วันก็แห้งแล้วเพื่อนๆหลังจากนั้นนะพอเขาดินเริ่มแห้งนะไตรโคเดอร์มาฉีดหน่อยนะพีทเนาะ
ใช่ครับ
ฆ่าเชื้อโรคเพื่อนๆ เพราะว่าหลังจาก ความชื้นที่อยู่ในดินตรงนี้นะ ก่อนหน้านี้แปลงนี้เราเคยปลูกกะหล่ำปีไหม
ก็ไม่ใช่ครับผักกาดขาว
อ๋อเคยปลูกผักกาดขาวแต่ก็เคยมีเน่าเนาะเน่าเพราะฝน
มี
เพราะฉะนั้น
เน่าเพราะฝนครับ
อาจจะเกิดเชื้อโรคนะครับ หมักหมมค้างๆในดินได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราพลิกหน้าดินขึ้นมาสักหน่อยนึงนะเพื่อนๆนะ ตากเสร็จปุ๊บเราใช้ไตรโคเดอร์มาฉีด หลังจากนั้นอีกนะครับ หลังจากนั้นอีกสักวัน2วันน่ะเราก็ใส่ปุ๋ยลงไป ปุ๋ยหมักเราอ่ะเพื่อนๆนะหว่านไปเลยนะ แต่พวกเรามีปุ๋ยน้ำด้วยนะพีท
มีปุ๋ยน้ำครับ
มีปุ๋ยน้ำที่เรียกว่าฮอร์โมนจันด่วนนะครับ ฮอร์โมนจันด่วนหรือว่าเพื่อนๆมีน้ำหมักอะไรอ่ะใส่ไปเลยนะ มีน้ำหมักอะไรหรือว่าฮอร์โมนไข่อะไรก็ได้ฉีดไปนะเพื่อนๆนะให้เขาสะสมอาหารอยู่ในนั้น หลังจากนั้นเนี่ยเราก็พอผักสลัดเราอะได้ครบกำหนดนะ ครบกำหนดเราก็จะเข้าคุมฟางก่อนนะพีท
ใช่ครับ
คุมฟางแล้วก็เอาผักสลัดมาลงนะครับ
รดน้ำก่อน
เอ้ยแปลงข้างหลังน้องพีทอะเป็นแปลงอะไรเนี่ยที่เห็นริบๆน่ะ
มี จะเป็นผักกาดหอมครับ
อ๋อแปลงนี้เป็นผักกาดหอมนั้นเพื่อนนะ ส่วนอีก2แปลงโน้นน่าจะเป็นบรอกโคลีแล้วก็กะหล่ำปลีนะครับอันนั้นให้โตก่อนเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะ
กะหล่ำปลี
เราก็ลงไป แต่อันนี้ผักกาดหอมก็ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างเนาะพีท
ใช่ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ฝนตกหนักมากเนาะก็อาจจะทำให้ชื้นนะ
ฝนตกหนักครับ
เพื่อนๆคลิปนี้อ่ะคุยเรื่องสลัดเดี๋ยวไปนอกเรื่องเยอะ <laughs> เอาฝั่งนี้น้องพีทสังกะสี เพื่อนๆอาจสงสัยว่ามาคุมทำไมเนี่ย มีใครอยู่ใต้สังกะสี
หญ้า
<laughs> มีย่านะย่าไม่ใช่เมียของปู่ไม่ใช่นะ
ใช่
ก็คือคุมอย่างเงี้ยเพื่
พืช
อลดแรงเนาะพีทเนาะ
เพื่อลด
เพื่อลดแรงในการที่จะเก็บหญ้าเพื่อนเห็นแปลงนี้ไหมอ่ะอันนี้ทริคนะทริคง่ายๆนะเดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวคุยเรื่องนี้
แรง
อ่ะอย่างแปลงนี้อ่ะอย่างแปลงนี้ก่อนเนาะแปลงนี้เราก่อนหน้านี้เราใช้สังกะสีคลุมเหมือนกันเนาะพีท
ใช่ครับ
คลุมเพื่อให้หญ้าตาย
ครับ
ถูกไหม
ถูก
พอหลังจากนั้นหญ้าตายแต่ถ้าหญ้าไม่ตาย วิธีการเก็บหญ้าของเราคือถางถอนแซะถูกไหมใช้ระยะเวลาแปลงเดียวเนี่ย
ถางออก
4 วัน 5 วันนะเพื่อนๆกว่าจะเรียบเนาะพีทแต่พอเราใช้สังกะสีช่วยอย่างเงี้ยนะ
ครับ นี่เลย
ใต้สังกะสีเนี้ยอุ้ยอันนี้พีทคุมไปนานหรือยังเนี่ย
ประมาณ
3-4 วันเองไหม
ประมาณ4-5 วันครับ
4-5 วันดูสิเพื่อนๆเริ่มตาย2 อาทิตย์นี้ตายสนิทเนาะ
ตายสนิทครับ
ตายสนิทถึงรากถึงโคนนะแล้วก็โคนเขาก็จะไม่มีโอกาสที่จะงอกขึ้นมาอีกเนาะพีทถ้าทำวิธีนี้นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เมล็ดพันธุ์หญ้าเพื่อนที่ตกไปอ่ะ
ใช่ครับมันก็
เขาก็จะฝ่อ
ฝ่อเลย
แล้วก็ไม่งอกเนาะ
ใช่ครับ
ก็เป็นการแก้ปัญหาอย่างถาวรนะก่อนหน้านี้พูดง่ายๆว่าโง่นะ <laughs> โง่นะนั่งแซะกันพอแซะปุ๊บนะเพื่อนๆพอแซะเราแซะเอาต้นออกเนาะแล้วก็กลายเป็นว่า มันงอกอะเนาะพีท
ใช่ครับ
เพราะว่ามันมีคล้ายๆโคนอะนะเหมือนกับไปแตกเขาอะนะ <laughs> พอก็โดนน้ำปุ๊บเขาก็แตกมาแล้วก็เมล็ดของเขานะที่ร่วงหล่นลงไปกับพื้นอย่างเงี้ยเวลาโดนความชื้นนะโอ้โหขึ้นแข่งอะไรกับหญ้า <laughs> พอขึ้นแข่งกันมาทำไงล่ะปวดหัวสิ <laughs> พอปวดหัวปุ๊บเราก็ต้องมานั่งถอนนั่งดึงนะครับเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาอย่างเงี้ยถาวรก่อนเนาะ
ใช่ครับ
ทำไมเราใช้สังกะสีคนอื่นเขาใช้ถุงดำ ใช้ผ้าคลุม อย่างนั้นก็ได้นะแต่ถามว่าเราใช้สังกะสีเพราะว่าสังกะสีเนี้ยเป็นสังกะสีเก่านะเราเสียดายเพื่อนพูดง่ายๆว่างกอีกแล้ว <laughs> เรางกกันแหละแล้วก็ที่สำคัญน่ะ ถุงดำอ่ะถ้าเราจะมาคุมอย่างเงี้ยใครมีทุนนะซื้อแล้วคุมอย่างนี้เลยพอหญ้าตายปุ๊บเราค่อยปลูกพืชดีมากๆอย่างนั้นน่ะแต่มันไม่ดีตรงไหนรู้ไหมไม่ดีตรงเอาเงินไปซื้อไง <laughs> เงินไม่มี <laughs> ถ้าเงินน้อยอ่ะเราทำอย่างนี้เลยสังกะสีเก่าเราเยอะเนาะเราเป็นลูกชาวนาเนาะสังกะสีเก่าๆอย่างเงี้ยบางครั้งก็เก็บขายเก็บทิ้งนะครับเห็นประโยชน์เขาเถอะนะเอามาคุมไว้อย่างเงี้ยนะฆ่าหญ้านะครับยังไงเดี๋ยวการเตรียมแปลงการเตรียมดินประมาณนี้คร่าวๆแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูสลัดต้นอ่อนกันนะน้องพีทเดี๋ยวพาเพื่อนไปดูต้นอ่อนของสลัดที่เราเพาะไว้ประมาณกี่วันแล้วเนี่ยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวสรุปเวลาตรงโน้นให้เพื่อนๆฟังอีกทีเนาะพี
ครับผม
ทพาไปดู อนุบาลผักสลัดไว้นะครับตามเข้าไปเนาะเดี๋ยวผมเดินทางลัดให้พีทไปทางโน้นเอาลัดไม่ได้ <laughs> นี่มาทางนี้ป้ายน่ารัก ถึงแล้วนะครับถึงแล้วนะครับนี่โรงเรียนอนุบาลนะครับโรงเรียนไม่ใช่โรงเรียน <laughs> โรงเรียนอนุบาลดูสลัดนะครับดูสลัดที่เห็นตรงข้างหน้าเยอะๆโน้นเพื่อนอย่าเพิ่งไปใส่ใจนะเดี๋ยวจะนอกเรื่องเกินไป <laughs> ก็จะมีคะน้ามีนั่นโน่นนี่เยอะเลยครับเนี่ยที่เห็นยาวๆอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวลงช่วงนี้แหละอ่ะคุยกันเรื่องสลัดก่อน นี่ ดูมะหล่อมมะแหลมเพราะอะไรเนี่ย
เพราะว่าเอา
เอาไปปลูกแล้วแยกแล้ว
ไป เอาไปแยกแล้วครับ
<laughs> เดี๋ยวน้องพีทอึ้งเดี๋ยวพาเพื่อนมาดูอะไรอันนี้คือเขายังโตได้กว่านี้อีกเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปแยกใส่กระบะเดี๋ยวเราไปดูว่ากระบะที่แยกแล้วเป็นยังไงขั้นตอนนี้น้องพีทสรุปคร่าวๆให้เพื่อนๆหน่อยสิ
ได้ครับ
ใช้ดินอะไรเนี่ย
พีทมอสครับ
ใช้พีทมอสหรือว่าดินที่เหมาะกับการเพาะเมล็ดนั่นเองนะครับเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้นะหรือว่าเราร่อนเองก็ได้ใช่ไหมพีท
ใช่ครับ ได้ครับ
เราทำได้นะเพื่อนเราทำได้เราร่อนดินดีๆนะแล้วก็ ปรุงดิน แม่มันก็จะมีขั้นตอนนี้แหละเพื่อนๆคือ
ใช่ครับ
ขออนุญาตว่า ใช้คล้ายๆพีทมอสหรือว่าดินที่ใช้ในการเพาะต้นไม้ไปถามร้านต้นไม้ได้เนาะเราก็ใส่ตะกร้าอย่างนี้เนาะแล้วก็ลองตุดตะกร้าเขาหน่อยด้วยกระดาษนะครับหลังจากนั้นก็ เมล็ดสลัดเนาะ
ครับ
รอบนี้สั่งมาซื้อมาจากแม่โจ้ไหมพีท
แม่โจ้ครับ
แม่โจ้นะเป็นสลัดพันธุ์นี้สามารถเก็บพันธุ์ได้นะเป็น OP
เก็บได้ครับ
เป็น OP นะครับก็คือสามารถเก็บพันธุ์เดี๋ยวรอบหน้ารอบนี้เราตั้งใจทำไว้เพื่อที่จะเก็บเมล็ดพันธุ์เองเนาะพีทเนาะ
ครับผม
เพื่อพัฒนาสายพันธุ์นะคะเพราะว่าเพชรบูรณ์เนี่ย อากาศร้อนนะพีท ให้เขาแข็งแรงนะให้เขาแข็งแรงแล้วเราก็จะเก็บพันธุ์ของเราเองแต่ถ้าจากแม่โจ้เขาอาจจะหนาวเนาะ
ครับผม ใช่ครับ
ก็ให้เขามาปรับตัวก่อน1รุ่นหลังจากนั้นเราเก็บเมล็ดพันธุ์นี่ขั้นตอนนี้เราก็จะ โรยเนาะพีท
ใช่ครับ
โรยแล้วก็เก็บไว้ใน โรยเสร็จแล้วก็สเปรย์ฉีดพ่นน้ำ
ครับผม
เก็บไว้ในร่ม
ในร่ม2 วัน
2 วันนะเพื่อนๆแล้วก็สเปรย์ฉีดเช้าเย็นเช้ากลางวันเย็นดูว่ามันแห้งหรือไม่แห้งถูกปะ
ใช่ครับ ถูกครับ
ทีนี้เสร็จปุ๊บหลังจากนั้น2วันนี้เอาอะไรคลุมไหมมีผ้าคลุม
มีครับมี
ฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้หรือว่าผ้าบางๆก็ได้เนาะ
ฟิวเจอร์บอร์ดครับ ครับผม
ผ้าบางคลุมเขาไว้ในร่มนะเพื่อนๆนะอันนี้อาจจะต้องขออนุญาตให้เพื่อนๆมโนตามเราด้วยเนาะเราไม่มีภาพที่จริงเราทำคลิปนี้ไว้นะ
ใช่ครับ
แต่ด้วยการผิดพลาดทางเทคนิคคลิปลบไปหมดเลยไม่รู้โทรศัพท์เป็นไรนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมโนให้เพื่อนๆเห็นขั้นตอนนี้นะครับขออนุญาตเดี๋ยวรอบหน้าเราจะขอแก้ตัวนะครับ จะทำให้เห็นตั้งแต่ เอาดินใส่ใน อะไรนะตะกร้าอย่างนี้เลยเนาะพีทเนาะจนถึงขั้นตอนการโรยเก็บไว้2วันในร่มหลังจากนั้นเปิดผ้าออกเราก็จะเห็นว่าเขาเริ่มงอกเริ่มปลิ
ใช่ครับ เริ่มงอกแล้วใช่ครับ
อารมณ์ประมาณว่าถั่วงอกไหมพีท
ไม่อะครับมันเหมือนจะเป็นรา
อ๋อเหมือนจะเป็นเชื้อราเป็นขาวๆ
เชื้อราแต่ใช่แต่ที่จริงไม่ใช่ครับมันเป็นรากของผักสลัด
เป็นจุดๆอ๋อที่เห็นขาวๆคือจะเป็นราก
ใช่ครับ
อารมณ์เห็ดไหมอารมณ์เชื้อเห็ดอารมณ์เชื้อเห็ดนั้นเพื่อนทีนี้ขึ้นจากนั้นปุ๊บหลังจากนั้น2วันเราออกแดดเนาะพีทเนาะ
ประมาณนั้นครับอารมณ์เชื้อเห็ด ใช่ครับ
แต่จะต้องพรางแสงด้วยสแลนอย่างนี้นะเพื่อนๆนะ
ทั้งแสงด้วยครับ ทั้งวันเลยเอาไว้ทั้งออกทั้งวันเลยนะ
อย่า เอาออกทั้งวันเลยอย่าโหดนะหลังจากนั้นนับมา2วัน
3 วันครับ
หลังจากนั้นนับเป็น3วันก็จะรวมจากของเก่า2วันเป็น
5 วัน
5วัน5วันเสร็จปุ๊บเราก็จะเอามาแยกลงถาดหลุม
แยก ครับผม
เดี๋ยวเราจะไปดูกันซึ่งจะวางอยู่ริมสุดโน่นนะครับฝั่งนี้ไม่ใช่นะฝั่งนี้ไม่ใช่ แอนแอนแอนนะครับ5วันผ่านไป5วันผ่านไปผมใส่เอฟเฟกต์กันแล้วนะ แบบเราไม่เก่งเรื่องโซเชียลเราไม่เก่งเรื่องโทรศัพท์เทคนิคต่างๆนะเพราะฉะนั้นเอฟเฟกต์ต่างๆอ่ะใส่ไม่ได้ผมใส่เองเลยนะนี่หลังจากนั้น5วันที่อยู่ใน เขาเรียกอะไรนะกระสัง
กระบะเพาะ
ไม่ใช่ก่อนนะเนี่ยอะไรนะไอ้ตะกร้านะตะกร้าปุ๊บ น้องเพื่อนๆน้องพีทก็จะจิ้มเอาลักษณะเนี้ยน้องพีทเนาะ
ครับผม
แล้วก็จิ้ม มีวิธีการสาธิตนิดๆไหมจิ้มบริเวณที่ส่วนที่เหลือนี่ก็ได้ส่วนที่เหลือนี้เพื่อนๆอย่าสงสัยนะว่าทำไมมันว่างก็คือไม่เต็มนั่นแหละเพื่อนๆ ก็คือจำนวน
เดี๋ยวออกให้แป๊บนึง
เดี๋ยวน้องพีทจะไปเอานู่นนะครับจำลองวิธีการแคะก็ ค่อยๆค่อยๆจิ้มออกมานั่นแหละเพื่อนๆนะเดี๋ยวเขาเอามาแคะที่นี่ก็ได้น้องพีทเอามาโชว์เพื่อนหน่อยผมขออนุญาตนั่งนะ <laughs> นี่นะอ้าวน้องพีทนี่จิ้มยังไง
เนี่ยครับ
อันนี้เป็นอะไรเนี่ยเอาชื่อหน่อย ต้นเนี้ย
Red Mini Cos ครับ
อันนี้เป็น mini cos นะครับแต่เป็น mini cos แดง
นี่ครับ
นี่นะน้องพีทค่อยๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆอธิบายยากดูเอานะค่อยๆจิ้มอย่างนี้เลยนะ
นี่ครับ แล้วก็ใส่
ใส่
แบบนี้แล้วเราก็กด
อ๋อเหรอเอาวางใช่ไหมน้องพีท
ครับวางแล้วก็โปะ
วางแล้วก็ค่อยๆกดลากเขาลงไป
แบบนี้ครับ
โอ้
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ครับผมแล้วก็ใช้ฟอกกี้
โอ้ยเหนื่อย <laughs> ผมตาไม่ดีไงเพื่อนเห็นแล้วอ่ะแต่ผมเชื่อมั่นนะเพื่อนๆคนไหนที่ตาดีอ่ะทำได้
<laughs> ใช้ฟอกกี้ฉีด ทำได้ครับ
น้องพีท ฝึกสมาธิด้วยเพื่อนเนี่ยวิปัสสนาได้เลย <laughs> ขั้นตอนเนี้ย นี่พอ ขั้นตอนนั้นเสร็จแล้วก็ใช้
ฟอกกี้ฉีด
ฟอกกี้ฉีดฟอกกี้ที่เพื่อนๆรู้จักฟอกกี้เนาะฉีดน้ำอ่ะ
ครับผม
นี่ค่อยๆนะครับแล้วก็เก็บไว้ในร่มนะนี่น้องพีทเนี่ยเต็มแล้วเนี่ยสองกระบะนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นรู้สึกว่า ไอกระบะยาวๆอย่างเงี้ย200หลุมเนี่ยน่าจะมีทั้งหมด มี butterhead มีเขียวกับแดง
กับแดง
แล้วก็อะไรอีกนะอีกอย่างหนึ่งในเนี้ย red color green color ด้วยไหม
และคลอกิงครอ
น่าจะอย่างละ50 50ต้นนะครับพอดีถาดเรามันจำนวนหลุมมันเยอะเนาะ
ครับผม
ส่วนอันนี้ยังไม่เต็มเดี๋ยวรอที่กำลังโตแล้วก็มาใส่นะเพื่อนๆเราปลูกเองทำเองอ่ะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแต่คนไหนที่ ควบคุมนะครับหมายความว่ากระบะแบบเอาอย่างละถาดละ50หรือถาดละ100ก็ได้เนาะพี่เนาะ
ได้ครับ
ทีนี้ขั้นตอนนี้น้องพีท เราก็ใช้สเปรย์น้ำเช้าเย็น
ครับผม
ถ้าอากาศแห้งหน่อยก็เพิ่มเวลาเที่ยงเข้าไปอีกเวลาหนึ่ง
ใช่ครับ
เนาะ เขาก็จะตั้งต้นได้เลยใช่ไหมมันไม่เหี่ยวเนาะที่เราทำอ่ะ
ไม่เหี่ยวครับไม่เหี่ยวครับ
แล้วดินตรงนี้ก็เป็นดินพีทมอสเหมือนเดิม
พีทมอสเหมือนกันครับ
เนาะขออนุญาตนะเพื่อนๆใช้ดินพวกนี้เหอะ ผมว่าดูแลง่ายเพราะดินพวกนี้เหมาะกับการที่พืชเนี่ยเขาเจริญเติบโตเนาะพีท
ใช่ครับ
เขาเจริญเติบโตเพราะว่าดินพวกนี้เขา ออกแบบมาแล้วล่ะว่ามันมีสารอาหารเหมาะกับการเจริญเติบโตของต้นอ่อนนะเพื่อนๆนะแต่ถ้าใครแบบว่ามีวิธีการในการร่อนดินเองหมักดินเองอย่างเงี้ยก็คือช่อง YouTube <laughs> ช่อง YouTube ช่องอื่นๆเนี่ยเขาก็ทำไว้นะเราก็ดูตัวอย่างก็ได้นะเพื่อนๆนะเราก็ทำอย่างนี้ขั้นตอนนี้พอเสร็จอย่างนี้แล้วน้องพีท ก็คือตรงโน้น2วันเอาออกมา ใส่แดดไปถึง5วันใช่ไหม
ใช่ครับ
พอวันที่5ปั๊บพอวันที่5ปุ๊บเราก็เอา
ลงในถาดหลุม
แยกต้นอ่อนมาลงแบบที่พีทเห็นแบบนี้นะครับ
ครับผม
นี่วันที่5วันที่6ไปแล้วเพื่อนๆบางทีก็ อ่ะ ที่พูดว่าทำไมวันที่6เพราะอะไรเพราะทำวันเดียวไม่เสร็จไงบางครั้ง <laughs> มันเล็กน่ะ ทีนี้เสร็จขั้นตอนนี้ก็รดน้ำเช้าเย็นถ้าแห้งหน่อยก็เช้ากลางวันเย็นเก็บไว้ภายใต้สแลนอย่างนี้นะเพื่อนๆนะอย่าให้แดดแรงมากนะเพราะว่าต้นเขายังอ่อนอยู่นะฮะพอต้นเขาเนี่ยพออ่อนปุ๊บถ้าแดดแรงมากๆเนี่ยมันก็จะเป็นอันตรายต่อต้นพืชนะครับแล้วก็อย่างนี้ดูแลไปแบบที่เราบอกเมื่อกี้เนี้ยน้องพีทไม่ต้อง
ประมาณ 2 อาทิตย์14 วัน ไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องใส่ปุ๋ยใดๆทั้งสิ้นครับเพราะพีทว่ามีอยู่แล้ว
ไม่ต้องเพิ่มปุ๋ยน้ำหมักฉีดได้ไหมอ่ะ
ครับผม ได้ครับแต่ต้องเป็นแบบบางๆเจือจางอ่อน
แต่บางๆอ่อนๆเนาะ น้ำหมักฉีดได้แต่อย่าไปใส่ปุ๋ยมันนะช่วงเนี้ยเพราะว่าดินเขามีปุ๋ยอยู่แล้วน้องพีท
ๆใช่ครับ
ดินเขามีปุ๋ยอยู่แล้วแล้วก็ รดน้ำแบบที่เราบอก คือพูดง่ายๆว่าตั้งแต่ขั้นตอนในการที่ใส่ตะกร้าจนถึงสุดท้ายที่จะลงดินเนี่ยประมาณ 19-21 วันถูกไหม
ใช่ครับ
19-21 วันเพื่อนๆไปแบ่งเอานะขั้นตอนแรก2วันถูกไหมในตะกร้าขนมจีนอ่ะ2วันหลังจากนั้นเอาตะกร้าขนมจีนออกมา
ครับผม
ใส่แดดใช่ไหมใส่แดดใต้สแลน 3วัน3วันเสร็จจากนั้นปุ๊บแยกต้นอ่อนใส่อย่างนี้
ใส่แดดอีก 3 วัน
ก็หมายความว่าถาดนี้เอาจะแยกได้ก็คือสัก5วัน6วันนะพีท
ครับผม
5วัน6วัน แล้วก็หลังจากนั้น ประมาณอีกสัก2อาทิตย์ใช่ไหมพีท
ครับผม
2อาทิตย์มันก็จะกลายเป็น21วันเพื่อนๆตามทันไหม <laughs> ตามทันไหมเนี่ยคลิปนี้ผมถึงจะทำเป็น2 EP ไงเพราะว่าก็น้อยคือการทำสลัดอ่ะผมว่าเป็นผักวินัยนะ <laughs> ผักวินัยเพราะอะไรเขาจะเป๊ะมากเรื่องเวลาเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเกินหรือว่าเพื่อนๆขาดอ่ะ มันจะส่งผลต่อรสชาติเนาะพีทเนาะแล้วก็การเจริญเติบโตของผักสลัดรสชาตินี้จะฟ้องเลยนะว่าสลัดคุณแก่สลัดคุณเกินสลัดคุณ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มาจำนวนวันไม่เป๊ะนะรสชาติไม่ดีนะเราทำแล้วเนาะช่วง
ทำแล้วครับ ร้อน
ฤดูร้อนสลัดเราเกินเนาะเราที่จริงอ่ะมันเกินปลูกไปเกือบอาทิตย์เพื่อนๆเราก็ฝืนปลูกเนาะ
ครับผม
ทีนี้เสร็จปุ๊บเราก็ชิมเองเอ๊ะทำไมสลัดเรารอบนี้
ไม่ว้าว
มัน ไม่ค่อยอร่อยมันไม่ว้าวเพื่อนถามว่าดีไหมก็ดีดีจนถึงขั้นว่าดีนั่นแหละแต่แม่มันไม่ว้าวน่ะกินแล้วลูกค้าแบบเอ๊ะเอาคิ้วชนกันนิดๆแต่เขาก็ให้อภัยเราแหละเพราะว่า ฤดูนั้นเป็นฤดูร้อนเนาะฤดูร้อนเนี่ยมันยากอยู่แล้วแถมสลัดมาเกินเวลาอีกเนี้ยแต่รอบนี้เป๊ะเนาะพีท
ครับผม เป๊ะครับ
เป๊ะเลยรอบนี้เราทำเองควบคุมเองเพราะว่าก่อนหน้านี้เนาะก็จะมีข้ออ้างเยอะแยะแหละ <laughs> แต่รอบนี้ไม่มีข้ออ้าง นี่นะครับก็ทำอย่างนี้นะเพื่อนๆทีนี้ หลังจากนั้น21วัน เดี๋ยวเราจะไปลงแปลงกัน
ใช่ครับ
เราก็เตรียมแปลงอย่างที่เล่าให้ฟัง
ใช่ครับ
หลังจากนั้นในวันที่ลงแปลงนั่นแหละ เราก็จะเห็นแล้วล่ะว่าขั้นตอนนี้ EP เนี้ยนะ สลัด The Series เนี่ยนะ ผักสลัดอินทรีย์ The Series ตอนที่ 1 ก็จะจบลงเช่นนั้น หลังจากนั้นตอนที่ 2 เราก็เริ่มวิธีการดูแลรักษา
ใช่
จนถึงการขายนะพีท
ครับผม
เพราะฉะนั้นตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปเจอกันวันที่ไม่ 19 ก็ 20 หรือ 21 3 วันนี้แหละเพื่อนๆ นับไปนะนับไป <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันที่โน่น
อีก2 อาทิตย์
อีก 2 อาทิตย์เจอกันที่โน่น ตอนนั้นก็แม้จะเริ่มเห็นความสดใสแล้วนะ เขาจะเริ่มโตเป็นหนุ่มเป็นสาว ตอนนี้เขาเป็นเบบีอยู่เนาะพีทเขาเป็นทารกนะ
ใช่ครับ
<laughs> เขาเป็นทารกเราให้น้ำให้นมเขาไปเรื่อยๆอย่างนี้นะฮะ พอหลังจากนั้นปุ๊บเราก็พอเริ่มเป็นเด็กเนาะ ถ้าคิดว่าเป็นเด็กก็อยู่ในช่วงเด็กสักประมาณป.1 ป.2 นั่นแหละเพื่อนๆป.1 ป.2 หรือว่า อนุบาลก็ยังเล็กไปนะเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้อาจจะเนี่ยอนุบาลจะอยู่ตรงนี้ก่อน เนาะตรงโน้นก็จะเป็นสักป.1 ป.2 เริ่มสอนกอไก่ขอไข่เขาละ ABC เขาละยังไงเดี๋ยวไปเจอกันตรงโน้นนะเพื่อนๆนะ21 วันนะ คุมฟางเสร็จแล้วนะครับคุมฟางเสร็จแล้วล่ะก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวจะเอาผักสลัดลงกันนะครับยังไงเดี๋ยว มีเซอร์ไพรส์แหละ <laughs> มีเซอร์ไพรส์ว่าต้นสลัดของเราที่ทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับพอมาถึงวันนี้ครบ21 วันละเกินมานิดหน่อยดูว่าสภาพเขาจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาลงแปลงนี้แหละเมื่อวานน้องพีทก็ คลุมด้วยฟางนะครับแล้วก็น้ำใส่ไว้แล้วละวันนี้ดินก็นุ่มพอสมควรที่จะลงยังไงไปดูสภาพสลัดกันนะครับพอดีน้องพีทนั่งรออยู่แล้วล่ะครับไปดูนะ เป็นสภาพแบบนี้น้องพีทถูกไหม
ถูกครับ
อันนี้คือ21 วันซึ่งก็เลยมานิดหน่อยด้วยซ้ำไปเนาะ
ครับผม
ดูนะเพื่อนๆสภาพจริงนะครับทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้
ฝนบ้าง
ปัจจัยหลักที่ทำให้พืชเป็นแบบนี้ก็คือฝนเลยเนาะ
แดดไม่ทั่วถึงครับ ครับผม
ฝนเลยนะเพื่อนๆนะก็คือที่จริงอะตอนที่เราหยอดนะพีท
ครับ
เหมือนกับว่า ฝนจะหมดแล้วไหม
ฝนจะหมดแต่ไม่หมดครับ
ตอนนั้นอะ แต่ไม่หมดก็คือตำบลท่าพลอะเหมือนจะตกเฉพาะหมู่บ้านเราไหม <laughs> ตกติดกันเกือบอาทิตย์ งงเหมือนกันเพื่อนๆงงจริงทีนี้ถามว่าแล้วเราไม่ได้เอาหลบฝนเหรอ เราหลบเนาะพีทเนาะ
ใช่ครับ
หลบนะแต่เพื่อนๆดูเหอะด้วยความชื้นมากๆนะครับแล้วก็ บวกกับเขาไม่ได้เจอแสงเนาะ
ครับผม
เพราะว่าฟ้าปิดมากนะครับ
ฟ้าปิดเลย
ฟ้าปิดมากช่วงระยะเวลาเกือบ10 วันนะเพื่อนๆดูสภาพเขาเป็นประมาณเนี้ย โอ้โหเราแบบไม่รู้จะยังไง <laughs> เขาจะค่อยๆเน่าเรื่อยเนาะ
ใช่ครับ
ที่เห็นนี้มีทั้งหมด6ชนิดนะตอนแรกเรากะว่า จะให้ได้สักประมาณ400เนาะ
ครับผม
400แต่ดูแล้วไม่น่าจะถึงนะพีท
ไม่น่าจะถึงครับผม
แต่ไม่เป็นไร แบบไหนก็จะเอาลงแบบนั้นแหละเพื่อนๆ
ใช่ครับ
แบบไหนก็จะเอาลงแบบนั้นเลยแบบนี้เลยนะเราจะทำให้เห็นเลยว่าเนี่ยสภาพเนี้ยแล้วมันจะโตสวยไปได้แค่ไหนเพื่อนๆก็ติดตามได้ใน EP 2 นี้แหละเป็น EP จบแล้วนะเดี๋ยวจะมี EP สรุปให้เนาะพีท
ครับผม
ก็คือหลังจากเนี้ยพีทเดี๋ยวตอนเนี้ยฝนหยุดแล้วจริงๆวันเนี้ย
หยุดแล้ว
ถูกไหมเดี๋ยวเราเริ่มต้นเพาะใหม่อีกรอบนึง
ถูกครับ ครับผม
แล้วเดี๋ยวทำ EP สรุปให้เพื่อนๆได้เห็นกันว่าสภาพที่แท้จริงเขาเป็นไงแต่เนี้ยคือปัญหานะเพื่อนๆนะ ปัญหาเพราะฝนเพราะแสงจริงๆ ก็คือฝนตกเราเอาหลบฝนได้แต่แสงไม่มีให้เขาเจริญเติบโตในการสังเคราะห์แสงนะครับคือไม่มีจริงๆนะ <laughs> อย่าว่าแก้ตัวนะเพื่อนนี่เอาไว้เห็นเลยนะยังไงเดี๋ยวน้องพีทจะเอาไปลงกันนะครับเดี๋ยวตามน้องพีทไปนะ ปัญหานะเพื่อนๆนะ ปัญหาเพราะฝนเพราะแสงจริงๆ ก็คือฝนตกเราเอาหลบฝนได้แต่แสงไม่มีให้เขาเจริญเติบโตในการสังเคราะห์แสงนะครับคือไม่มีจริงๆนะ <laughs> อย่าว่าแก้ตัวนะเพื่อนนี่เอาไว้เห็นเลยนะยังไงเดี๋ยวน้องพีทจะเอาไปลงกันนะครับเดี๋ยวตามน้องพีทไปนะ ลงแปลงปลูกแล้วนะครับสภาพอย่างที่เห็นแหละเพื่อนๆเอามาลงแล้วเหมือนบีบคอเลย <laughs> น้องพีทจมไปใจหายใจหายเขาบอกอย่างนี้ <laughs> เมื่อกี้นี้
ใจหาย
ใจหายใจหายด้วยสภาพที่อย่างในกระบะก่อนหน้านี้ที่เราสองคนโชว์ไปแล้วนะครับทีนี้เราก็จะดันทุรังเอาลงแต่เรามั่นใจว่างามนะพีท
น่าจะงามครับ
น่าจะงามนะแต่ก็คืองามนั่นแหละเพื่อนๆเพราะว่า แสงอ่ะเพื่อนๆดูดิเห็นไหมเห็นแสงไหมนะครับแสงจ้าเลยผมว่าโอเคนะยังไงเดี๋ยวเรา คือ EP เนี้ยอาจจะต้องจบแค่เนี้ย <laughs> EP ที่1ยังไงไปติดตาม EP ที่2กัน ว่า ก่อนหน้านี้ว่าEP ที่2กันว่าเนี่ยวิธีการคือสภาพนั้นอะมาแบบเนี้ยเนี่ยที่ปลูกลงไปอย่างเงี้ยดูนะเพื่อนๆนะเนี่ยเขาจะดีขึ้นไหมหรือว่าเขาจะเป็นยังไงเราก็จะบอกวิธีการดูแลประคับประคองไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะ สำหรับ EP 1อ่ะก็อาจจะต้องจบด้วย <laughs> ประมาณนี้น้องพีทก็จะปลูกไปก็จะมีทั้งหมด6ชนิดน้องพีทเนาะ
ครับผม
แต่ก็จำนวนไม่เท่ากันหรอกเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยว ฝั่งนี้แสง <laughs> หลบหน่อย โทษนะเพื่อนนะเนี่ยเดี๋ยวน้องพีทก็ปลูกนี่อย่างแปลงแรกที่น้องพีทปลูกนี่คือสลับด้วยด้านข้างสองข้างเป็น
สองข้างจะเป็น
red color สีแดงนะครับตรงกลางน้องพีทใช้เป็น
เลสคอรอ สีแดงครับ บัตเตอร์เฮด
butterhead เขียว 2แถวก็คือ1แปลงเนี่ยน้องพีทจะปลูกสลับมีทั้งหมดสลัดอยู่2ชนิดนะครับขนาบข้างด้วยสีแดงก็คือ
เขียว
red color สีแดงคอลอสีแดงเนาะแล้วก็ตรงกลางเป็น butterhead ดอกกุหลาบเขียว2อีก2แถวก็คือแปลงหนึ่งปลูกห่างกัน4แถวเนาะ
บัตเตอร์เฮด ครับ
นี่ความห่างเพื่อนๆดูประมาณนี้แหละเนี่ยประมาณนี้นี่น้องพีทก็ค่อยพยายามจิ้ม <laughs> จิ้มมากยังไงนะครับ EP นี้นะเพื่อนๆจบแค่นี้แหละก็คือตั้งแต่ต้นเพื่อนๆลองไปทำถ้าเพื่อนๆทำตามนะตั้งแต่การ หยอดเมล็ดการแยกกล้าเนาะพิษที่เราเสนอไว้อะนะ
ครับ
ตั้งแต่ต้นยังไงก็ได้ผล ถ้าไม่โดนฝนและมีแสงแดดอย่างพอเพียงนะ <laughs> อันนี้ก็ไม่อยากจะโทษละครับว่าสภาพแวดล้อมก็ทำให้เกิดอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่ว่าไม่ได้เลยมันก็ได้เนาะพีท
ได้ครับ
ได้นะอย่าทิ้งนะเพื่อนๆนะอย่างนี้นะเดี๋ยว EP 2อ่ะเพื่อนๆจะว้าวนะว่าหุยสภาพนี้เหรอแล้วมันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะไง EP 2อ่ะเราก็จะเริ่มตั้งแต่เราจะบอกวิธีการ ก็คือวันนี้เราจะทำ EP 2 ต่อแล้วแหละเริ่มจากต่อจากนี้เลยแล้วก็จะบอกวิธีการดูแลไปจนโน่นละครับเกือบ45 วันอาจจะก่อนหรืออาจจะหลังก็เก็บเกี่ยวได้เลยเนาะพีทเนาะ
ครับ
วันนี้คลองเข้น้อยฟาร์มชาแนลนะครับโดยนายตุ้มกับหนุ่มพีทนะ2หนุ่มอินทรีย์นะครับที่คลองเข้น้อยฟาร์มเกษตรอินทรีย์ขั้นบันไดนะโน่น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 มีอะไรให้ทำอีกมากมายเลยเพื่อนๆ <laughs> ยังไงอะ ขอลาไปก่อนละครับก็คือคลิปเนี้ยผิดพลาดประการใดขออภัยมากๆนะเพื่อนๆนะ ยังไงก็ดูเป็นแนวทางเพื่อศึกษาละกันนะครับเพราะว่า แม่สภาพแวดล้อมเนาะเรื่องฝนเรื่องแสงแดดเป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้จริงๆนะฝนนะควบคุมได้ไม่ให้ตกใส่ได้แต่แสงแดดไม่มีซึ่งพืชอ่ะจำเป็นมากนะครับพืชทุกชนิดจำเป็นมากนะที่จะต้องใช้แสงในการปรุงอาหารนะครับถ้าไม่ได้ก็จะเป็นสภาพ อย่างสลัดกระบะเนี้ยถาดเนี้ยอย่างที่เห็นนะครับยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะยังไงดูคลิปนี้แล้วอ่ะเอาไปเติมกำลังใจเพื่อนนะเพื่อนทำได้ดีกว่าเราอยู่แล้วล่ะยิ่งอากาศตอนนี้นะเหมาะสมเนาะพีทเนาะ
ใช่ครับ มากเลยครับ
ยังไงก็งามกว่าเราแน่นอนดูเหอะของเราเนี่ย ใช้คำว่าเผชิญดีกว่า <laughs> เผชิญแบบประชดนะครับ
เดี๋ยวจะเพาะใหม่ครับ
ยังไงเดี๋ยวนั้นเป็นคลิป EP สรุปไว้เนาะพีทว่ามันสวยจริงๆอ่ะเราทำได้เหมือนกันอย่างนั้นอ่ะแต่ต้องสภาพแวดล้อมดีๆหน่อยไม่ใช่ฝนนะกลัวที่สุดคือฝนนี่แหละ
ครับผม
<laughs> กลัวที่สุดคือฝนเนี่ยเราก็โดนจริงๆแต่ก็ไม่เป็นไรยังได้อยู่
ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่
นะฮะ ยังไงฝากติดตาม EP 2นะเพื่อนนะดูว่าเนี่ยอีสภาพเนี้ยมันจะสวยไหมเนาะพีทสวยไม่สวยก็โชว์กันอยู่ที่
ครับผม
EP 2อ่ะ <laughs> พูดไว้เลยเนี่ยเดี๋ยววันนี้ปล่อยไปเลย EP 1เพราะฉะนั้น EP 2นี้ไฟบังคับมากเลยว่าอยู่ภายใต้สถานการณ์กดดันอย่างนั้นน่ะเราจะทำให้เขาสวยให้งามแล้วก็รสชาติดีแล้วลูกค้าจะเป็นยังไงบ้างนะครับพอ EP 2 เสร็จปุ๊บ มีแบบ EP สุดท้ายเป็น EP สรุปให้ด้วยนะครับผักสลัดนั้นจะสอนตั้งแต่วิธีการเพาะเมล็ดเลยนะพีทเนาะ
ครับผม
โอเคนะครับวันนี้เราสองคนนะครับในตุ้งกับหนุ่มพีทเนาะ ต้องอำลา เพื่อนๆนะครับจากการนี้เลยเนี่ยที่น้องพีทปลูกนี้นะครับฝากติดตาม EP 2 ด้วยนะวันนี้สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ